วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาถึงกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็เรามาดูแปลงมันสำปะหลัง ผู้ประสบผลสำเร็จจากการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ โฟร์ทรี พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมอบต.อร คำมูล อยู่บ้านหัวยางตำบลหนองคล้าอำเภอไทรงามกำแพงเพชรครับ
เพิ่งใช้ โฟร์ทรี หรือใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ใช้มานานสองปีเกือบเข้าปีที่สามนะครับ
แล้วพี่มาพบหรือรู้จัก โฟร์ทรี ได้ไงครับ
รู้จักทางเพจครับ พอดีปีนั้นข้าว
ทำข้าวด้วย
ทำข้าวด้วยปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมเยอะ
ปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมบัวลง
ครับจากที่ว่าจะไถทิ้งแล้วก็เอาตัวนี้มาฉีดก็
อ๋อ
คงได้เพิ่มมาอีก ไร่หนึ่งก็เกือบเกวียนเหมือนกันจากที่ข้างเพื่อนๆบ้านทิ้งกันหมดแล้ว
หลังจากนาข้าวพี่ใช้แล้วประทับใจพี่ก็เลยเอามาฉีดที่
มันสำปะหลังอีกครับ
มันสำปะหลังเห็นไหมครับท่านผู้ชมปลูกกี่ไร่นะครับ
ครับ ยี่สิบเจ็ดไร่ครับ
มันของที่พี่ปลูกเนี่ยในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไร่ละสี่ตันไม่เกินห้า ตันครับ
อืมใช้ปุ๋ยเยอะไหมสมัยก่อน
ก่อนสมัยก่อนใช้เยอะครับ
เมื่อก่อน
กระสอบหนึ่งก็สองไร่
ปลูกมันครั้งหนึ่งได้หว่านกี่รอบอะพี่
ก็ตะหว่านลงพื้นครั้งหนึ่งแล้วก็มา
อ่า
อีกสี่เดือนครั้งหนึ่งครับ
หนึ่งลูกสองไร่หว่านสองครั้งก็คูณสองไป
ครับผม
นะครับ สมมุติเท่าไหร่อ่ะยี่สิบเจ็ดไร่ก็ครั้งหนึ่งก็ตกประมาณสิบกว่าลูก
ครับ
สองครั้งก็สามสิบกว่าลูก อันนั้นคือในอดีตนะครับ แต่ผลผลิตก็ยังได้แค่สี่ตันห้าตันเท่าเดิม พี่ฉีดครั้งแรกเนี่ย ความประทับใจของการใช้พี่เล่าให้ผู้ฟังทางบ้านชมนิดนึงครับ
ก็ฉีดครั้งแรกก็เจ็ดวันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นจากใบที่มัน ซีดๆก็กลับมาเขียว
อืม
เวลาอีกสิบห้าวันฉีดซ้ำอีกทีนึงผมฉีดซ้ำอีกทีนึงก็ตอนนี้ก็ใบเขียวเข้มอย่างที่เห็นข้างหลังเลยครับ
แล้วพี่ฉีดยังไงฮะเดือนละกี่ครั้งหรือกี่วันครั้ง
ตอนแรกๆก็สิบห้าวันครั้งไปนานๆก็ยี่สิบวันครั้งนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ ทั้งหมดในหนึ่งฤดูการปลูกเนี่ย พี่ฉีดประมาณกี่ครั้งพอจำได้ไหมครับ
ประมาณสี่ห้าครั้ง
ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทราบข่าวว่าพี่ลดปุ๋ยเคมีลงไปเยอะเลยเหรอ
ลดเยอะแล้วครับจาก สอง สองไร่ต่อลูกก็จะเป็นสี่ไร่ต่อลูกหรือสามไร่ต่อลูกแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าใบมันเขียวดีแล้วครับ
แล้วไฮไลท์อะครับ ตอนที่พี่ขุดมันสำปะหลังเนี่ย มันมันมันเกิดความตื่นเต้นอะไรขึ้นครับ
ทางคนมาขุดเขาเล่ากันปากต่อปากว่ามันของอบต.
ขุดแล้วได้เงินเยอะดีเพลินดี สมกับเป็นคุ้มค่าแรงหน่อยอย่างนี้นะ
ก็คือขุดแล้วได้เงินเยอะดีคือยังไงฮะ
ได้เพิ่มตันเยอะเขาขุดกันเป็นตันก็ได้
อ๋อเหมาเป็นตันนะครับ
เหมาเป็นตันครับ
ถ้ายิ่งจำนวนตันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าจ้างขุดมากขึ้นเท่านั้น
ครับ ครับ
แล้ววันนั้นค่าเฉลี่ยของคุณพี่เนี่ย เมื่อคิดเป็นจำนวนตันต่อไร่เนี่ย ดีดกลับมาแล้วมันได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้มาก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดตันค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับ จากสี่ตันห้าตันก็ขึ้นมาอีกสามตัน
อันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมเจ็ดตัน
ครับ เจ็ดตันสูงสุดก็
ก็ก็เกือบหนึ่งเท่าตัวนะพี่นะ
ครับเกือบหนึ่งเท่าตัวแล้วครับ
พี่มีอะไรฝากบอกเกษตรกรทางบ้านบ้างครับ
ครับเกษตรกรทั้งบ้านนะครับ ถ้าปลูกมันอยากให้คุณภาพได้สูงๆดีๆ แป้งเปอร์เซ็นต์แป้งเยอะๆต้องใช้โฟร์ทรีครับ
ต้องใช้ โฟร์ทรี เท่านั้นนะครับ
ครับ ประหยัดเงินด้วยแล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายด้วยครับ
รับรองเลยว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี คงลากันไปเท่านี้นะครับ และโอกาสหน้าไปที่ไหนเราจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากทุกท่านติดตาม โฟร์ทรี เพื่อนเกษตรยุคใหม่ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ